สวัสดีครับ คุณผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับหมอป้องอีกแล้วนะครับ ในรายการเมื่อหมอนัดนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรม นี่ ก็ทรงผมก็เข้ากันนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ก็เป็นทรงผม skinhead ก็มันก็ดูแลง่ายเนาะ แต่ว่าอีกในหนึ่งก็คือว่าเราก็ปลงได้แล้วเนาะ ไม่ต้องทำแบบ hair stylist อะไรแบบให้มันวุ่นวายนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ การปฏิบัติธรรมของป้องเนี่ยก็คือแค่รู้ธรรมชาติของชีวิตเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ว่าโอปฏิบัติตามแบบ เอ่อ หลักที่มีแบบพิธีรีตองอะไรมากขนาดนั้นเนาะ อ่า หลักการที่ป้องใช้ก็คืออานาปานสติ แล้วก็รู้สติเท่าทันตัวเองเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวป้องก็ขออัดไปยาวๆเลยแล้วกันนะครับ ก็จะมี เก้า ข้อนะครับ ที่สังเกตได้ที่เลือกเลข เก้า นี้ก็เป็นเลขมงคลนะครับ ปกติแล้วจะทำ สิบ ข้อใช่ไหมครับ ก็มาฟังกันเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งเนี่ย ก็ป้องก็ได้เรียนรู้คำว่าสัมมาทิฏฐิเนาะ ปกติมิจฉาทิฏฐิเนี่ยเราไม่ค่อยทำอยู่แล้วนะ เพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในศีลห้าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักทรัพย์พูดปดประพฤติผิดในกาม อ่า ไม่ดื่มสุราเมรัยอะไรพวกนี้นะครับ อ่า เราสามารถที่จะทำได้ แต่ว่าเมื่อเรามาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย เรามักจะมีความพยายามมากเกินไปนะครับ เป็นสัมมาทิฏฐิทำให้เกิดความไม่สมดุลในชีวิตนะครับ บางทีเราเร่งปฏิบัติเกิดความเครียดนะครับ เกิดความอึดอัดในจิตใจนะครับ จนมันมีความไม่สนุกในการปฏิบัตินะครับ ปกติแล้วปฏิบัติเราก็ทำได้ทั้งทาน ศีล ภาวนานะครับ อันนี้ป้องก็เน้นไปที่ทางภาวนานะครับ ถือศีลเราก็ถือได้อยู่แล้วนะครับ ไม่บกไม่พร่องเนาะ ส่วนทานบางทีก็ไม่ค่อยได้บริจาคเท่าไหร่เนาะ ก็อาจจะเป็นทานสำหรับ อ่า ผู้ยากไร้ก็ได้ หรือว่าเป็นสำหรับ อ่า พระสงฆ์ก็ได้นะครับ อันนี้ได้หลากหลายเลยแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ โอเค การปฏิบัติอย่างสุดโต่งเนี่ยมันจะทำให้เกิดทุกข์ ดังนั้นเอาแค่พอดีพอดีพอนะครับ ข้อที่สองนะครับก็คือ ไม่ต้องปลีกวิเวกก็มีความสุขได้นะครับ หลายคนคิดว่าการปฏิบัติธรรมจะต้องเข้าป่าเข้าวัดถึงจะทำได้นะครับ ก็จะมีเรื่องเล่าว่าถ้าเกิดเป็นพรหมเนี่ยนะครับ คือบางบางโลกอะเนาะ คนก็จะมีความรู้สึกเฉยๆ ไม่มีรักโลภโกรธหลงนะครับ ชีวิตก็สบายอิ่มทิพย์นะครับ ไม่รู้จักความลำบากเลย อันเนี้ยเราจะไม่รู้จักความทุกข์ใช่ไหมครับ การปฏิบัติธรรมเนี่ยก็แทบจะไม่ต้องทำเลยด้วยซ้ำใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราอยู่ในโลกที่วุ่นวายแบบมนุษย์โลกเนี่ยนะครับ อ่า ที่เรายังต้องทำงานเจอผู้คนที่มันสับสนวุ่นวาย มันเป็นสภาวะที่เหมาะแก่การที่จะเรียนรู้ความทุกข์นะครับ ปฏิบัติในที่วุ่นๆของเรานี่แหละนะครับ อ่า ก็ อ่า เราจะรู้ว่าเราควรจะดับทุกข์อย่างไรนะครับ คือความทุกข์มันอาจจะมีอยู่ไม่ต้องดับก็ได้นะครับ แต่ว่ารู้แค่รู้อารมณ์ก็พอว่า เออ นี่ฉัน ฉันทุกข์อยู่นะ สาเหตุของทุกข์คืออะไรนะครับ รู้อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะครับ อืม แค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ ในการที่จะติดตามจิตใจตัวเองนะครับ ไม่ให้มัน อ่า ทุกข์ไปมากกว่านั้นนะครับ แล้วก็ มันจะมีสติในการค่อยหาทางออกต่อไปนะครับ ข้อที่สามนะครับ หยุดความคิดให้ได้ อ่า แค่พูดว่าให้หยุดความคิด ทุกคนก็จะคิดแล้วถูกต้องไหมครับ มันเป็นสิ่งที่ยากเหมือนกันนะครับ ในการที่จะหยุดความคิด จะใช้วิธีอะไรก็ได้ครับ ให้มันเป็นหลักยึดเหนี่ยวนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นการฝึกสติ อ่า วิปัสสนาก็ได้นะครับ ฝึกลมหายใจเข้าออกนะครับ อ่า ให้มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวของอารมณ์นะครับ จะสวดมนต์ก็ได้นะครับ อ่า คือเราไม่คิดไปในอดีต แล้วก็ไปในอนาคตนะครับ บางคนคิดไปในอดีต ก็จะย้อนไปติดกับความทุกข์ที่ตัวเองได้ผ่านมา ซึ่งจริงๆมันผ่านมาแล้ว เรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าในอนาคตก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความกังวลต่างๆนะครับ เราก็ต้องพยายาม ไม่ต้องพยายามอะนะครับ อ่า แค่ไม่ส่งจิตออกข้างนอกนะครับ ค่อยๆฝึกไปนะครับ ไม่ต้องแบบว่ากดดันตัวเองมากนะครับ อ่า ส่วนมากเนี่ย ป้องจะชอบใช้คำว่า พยายามต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่เพื่อนๆก็อย่าไปถือว่ามันจะต้องเป็นแบบสิ่งที่ต้องทำอะไรเงี้ยนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ฝึกไปแล้วก็ต้องรู้สึกสบาย แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตนเองนะครับ ให้รู้จักธรรมชาตินะคะ ธรรม- ธรรมชาติเป็นหลักสากลเนาะ ไม่ใช่ธรรมะในหลักพระพุทธศาสนาอย่างเดียวนะครับ โอเค พูดมากและมาข้อที่สี่ต่อ สิ่งที่ป้องได้เรียนรู้อีกก็คือศรัทธาและปัญญานะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยป้องมีศรัทธามากต่อพระพุทธศาสนานะครับ แต่ไม่เคยมีปัญญาเลยนะครับ เขาว่าให้นับถือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลักที่หนึ่งเลย เป็นที่สุด เป็นเอกอุ ท่านแบบมีความฉลาดที่สุด มี ไอ คิว ที่สูงมาก แต่เราก็ไม่ได้เอะใจเลยว่า เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นการให้ค่าของบุคลานุสถานนะครับ หรือแม้แต่พระธรรมเอง พระสงฆ์เองก็แล้วแต่นะครับ คือถ้าเกิดเรามัวไปยึดถือศรัทธาตรงนั้นมากเนี่ย โดยที่เราไม่ได้พึ่งพาตัวเองเลยเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วทุกอย่างมันเกิดจากการปฏิบัติของตัวเราเองนะครับ เราก็จะกลายเป็นศรัทธาอย่างเดียว แล้วถ้าศรัทธาไปมากๆ มันก็จะเกิดความงมงายนะครับ อันนี้เราก็ต้องดึงตัวเองออกมาให้เกิดปัญญาในการพิจารณาธรรมต่างๆนะครับ อ่า บางทีเราก็ยึดติดอยู่กับกรอบความคิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมต่างๆของในไทยอะนะคะ แต่ว่ามันเป็นแค่สิ่งที่ส่งเสริมเท่านั้นเองให้ อ่า มันเติมเต็มมากยิ่งขึ้นน่ะนะครับ อืม ไอ้พวกเนี้ยทำให้ป้องสามารถที่จะฉุกคิดขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ อ่า ใช้ตัวเองเนี่ยเป็นครูของตัวเอง ก็ดีที่สุดนะครับ ก็อาจจะมีพ่อแม่ปู่ย่าครูบาอาจารย์อะไรที่ท่านสอนถ่ายทอดมา แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ฟิตกับทุก ไม่ได้ ไม่ได้ฟิต หมายถึงว่าไม่ได้พอดีกับ อ่า ทุกคำสอนนั้น ดังนั้นเราต้องมาปรับให้เข้ากับตัวเองนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวไปสักหน่อยนึงนะครับ ก็ ฟังคล้ายๆกับพอดแคสต์ จริงๆป้องก็อยากจะทำพอดแคสต์ที่ ไม่ต้องมีรูปภาพเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวฝึกเป็นวิดีโอก่อนแล้วกันนะครับ ข้อที่ห้าเนี่ยก็ จะเป็น กิเลสของตนเองนะครับ บางทีเนี่ยเราก็ ตั้งเป้าหมายสูงเหมือนกันเนาะว่าจะดับทุกข์ไม่มีความทุกข์เลย ไม่มีกิเลสเลยนะครับ เคยถามพระรูปหนึ่งเหมือนกันที่เป็นพระสายปฏิบัติ ท่านก็บอกว่าไม่นั้นก็เป็นพระอรหันต์ไปแล้วสิ ถ้าเกิดว่าเราจะไม่มีขนาดนั้น ดังนั้นเรามีได้นะครับ แต่เราก็ยึดทางสายกลางนะครับ อย่างป้องได้ชอบน้ำหอมเนาะ น้ำหอมเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับ ป้องก็จะพยายามเลือกเฟ้นในสิ่งที่ อ่าตัวเองชอบ ให้มันอยู่ในระดับที่เราจ่ายไหว นะครับ แล้วก็ไม่บำรุงกิเลสนี้มากนะครับ ก็ รู้แหละว่าเรายังมีอยู่ เรายังมีความสุขทางโลกอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าการแต่งกายแต่งตัวต่างๆนะครับ ชอบอะไรก็ ทำอย่างนั้นนะครับ เพราะเรายังต้องอยู่ในโลกนี้ เราก็ รักษาสมดุลแล้วก็เจริญไปทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมพร้อมๆกันนะครับ แต่ถ้าเกิดมากไปเนี่ยมันก็จะเป็นต้นเหตุทางเข้าของ มารของกิเลสนะครับ แล้วถ้าเกิดใครที่ไม่มีสติไม่รู้เลยเนี่ยก็จะช็อปเป็นไงครับ กระจายเลยนะครับ ก็จะไม่มีที่สิ้นสุดเลย นะครับ อืม ก็ ให้อยู่ในสายกลางก็แล้วกัน แต่ถ้าเกิดใครที่ดีขึ้นกว่านั้นนะครับ ก็พยายาม ไม่ต้องพยายาม <laughs> ชอบพูดพยายามอีกแล้ว ก็ เข้าสู่ทางธรรมให้มากขึ้นนะครับ ชีวิตที่ไม่ยึดติดอะไรก็จะมีความสุขที่สุดนะครับ ตอนนี้ถ้าเรายังติดอยู่กับกิเลสก็ขอให้เพียงรู้ว่าเรา ติดอยู่กับกิเลสนะครับ ต่อไปข้อที่หกนะครับ ก็ ไม่จำเป็นต้องบวชก็ได้ ก็สามารถที่จะปฏิบัติธรรมก็ได้ในเพศฆราวาสนี้นะครับ การบวชเนี่ยมันก็ถือเป็นการปรับสถานะนะครับ ให้ให้เราเนี่ยหนึ่งคือเงินทองอาจจะไม่มีความหมาย เพราะเราก็ใช้วิธีตักบาตรขอบาตรใช่ไหมครับ ในการ ใช้อาหารเลี้ยงชีพนะครับ มีเวลาได้ปฏิบัตินะครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็นฆราวาสเนี่ยเราก็ยังต้องทำงานอยู่เนาะ แต่ว่างานของเราก็จะแตกต่างกับงานของสงฆ์นะครับ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะทำการงานต่างๆได้ อย่างถ้าเราเป็นหมอเราก็ช่วยเหลือคนนะครับ ทุกคนก็มีฟันเฟืองของตัวเองในการที่จะ run the world ได้นะครับ ก็คือหมุนโลกใบนี้ได้นะครับ เหมือนพระเนี่ยก็จะทำหน้าที่เผยแผ่พระธรรมนะครับ ปฏิบัติทางศาสนพิธี พิธีการต่างๆ เราก็ต้องพึ่งพระสงฆ์อยู่นะครับ แต่จริงๆแล้วเราก็ บางทีเรื่องการอยู่ในสมณเพศเนาะ หรือในเรื่องของสงฆ์บางทีก็ทำให้เรา ทำตัวได้ลำบาก สักนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ในการที่จะติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกเนาะ เพราะอันนี้ป้องก็เคยบวชแล้วก็ บางทีก็ พระที่บวชอยู่ถ้าไม่ได้ปฏิบัติธรรม ก็ไม่ต่างอะไรกับฆราวาสที่ ที่ อยู่ทั่วๆไปเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นฆราวาสที่ ปฏิบัติธรรมยังจะดีเสียกว่า จริงไหมครับ อ่ะ มาข้อที่เจ็ดต่อนะครับ ข้อที่เจ็ดก็จะเป็นการ รู้ความหมายของชีวิตมากขึ้น รู้คุณค่าของชีวิตมากขึ้นนะครับ รู้ว่าเราเนี่ย เออ เกิดเป็นมนุษย์เนี่ย มีความคิดนะครับ มี conscious อ่า มีสติที่สามารถที่จะคุม อ่า ความ subconscious ได้ก็คือ เขาเรียกว่าอะไร สัญชาตญาณดิบ ได้นะครับ แล้วก็มีความสามารถที่จะ เข้าใจแล้วก็ฟังในพระธรรมได้ ได้รับรู้รสของความสุขของพระธรรมได้ นะครับ อ่า อ่า เราเนี่ยมี สตินึก ติตรองได้นะครับ อ่า แล้วก็แต่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าดีกว่าคนอื่นนะครับ คือทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ตรงนี้ได้นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆอะเนาะว่าความเข้าใจแล้วก็การนำไปปฏิบัติเนี่ยมันไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีเลเวลของการ ปฏิบัตินะครับที่ไม่เท่ากัน แต่ว่าจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนมีคุณค่าเท่าเทียมกันนะครับ แต่ว่าจะปฏิบัติได้ถึงช้าถึงเร็วนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ รสของพระธรรมเนี่ยมันมีความสุข จากความ สงบสุขนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ ลองปฏิบัติแล้วก็เข้าถึง แก่นของธรรมะ จริงๆธรรมะ ธรรมชาติเนี่ยมันมีอยู่รอบตัวเลยนะครับ คนเราเมื่อ หลายพันปี ก่อนพุทธกาลอะไร ก็มีความทุกข์อยู่แล้วนะครับ แม้แต่ในปัจจุบันนี้ก็มีความทุกข์หรือมีการยึดติดอะไรบางอย่างนะครับ มันก็เป็น เช่นนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้เรียนรู้ตรงนี้เราก็จะไม่หลุดพ้น จากความทุกข์ตรงนี้เสียทีนะครับ ข้อที่แปดนะครับ อันนี้ป้องก็เชื่อว่าพลังงานอันลี้ลับเนี่ยมีจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกวิญญาณสัมภเวสีอะไรต่างๆ หรือว่าเป็นเทวดงเทวดาอะไรพวกเนี้ยนะครับ เมื่อเราฝึกจิต ให้ละเอียดมากขึ้นเนี่ยเราจะรับรู้นะครับ ความ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนของช่วงอารมณ์เราหรือว่าเป็นโมเมนต์ของอารมณ์เรา นะครับ ก็คือเหมือนอารมณ์เรามันก็ ความคิดนะครับ มันก็วูบวาบแล่นแล่นตลอดเลยนะครับ มันจะ อยู่นิ่งเนี่ยได้ยากนะครับ อ่า ป้องก็รู้ว่าเออมันก็ วนเวียนอยู่ใน อายตนะทั้งห้าหรือว่าขันธ์ห้าเนาะ ก็มีกาย กายเนี่ยก็ไม่ใช่ของเราเนาะ กายาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อืม อ่า อ่า ผมขนเล็บฟันหนังอะไรเนี่ยนะครับ มันก็มีเปื่อยยุ่ย ไปตามสภาพนะครับ แก่ไปก็ร่วงโรยเหลือแต่โครงกระดูกเนาะ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาก็ไม่ใช่ของเรานะครับ แล้วพวกนี้ถ้ายึดติดมากๆ มันก็ก่อให้เกิดทุกข์ได้นะครับ บางทีเราสงสารใครสักคนหนึ่งก็เกิดความทุกข์นะครับ สัญญาไปสัญญิงสัญญาใครก็ นะครับ ความจำได้หมายรู้เนี่ยถ้าทำตามสัญญาไม่ได้ก็ทำให้เกิดทุกข์ สังขาร สังขารนี่แหละกายและสังขาร ก็ทำให้เกิดทุกข์นะครับ บางคนก็แก่ นะครับ มีปวดเมื่อย มีอะไรครับ โรคประจำตัวต่างๆนะครับ วิญญาณหรือว่าจิตนะครับ บางทีก็ นึกไปว่า จิตนี้เป็นของเรา แต่ที่จริงแล้ว มันเป็นของ จักรวาลนี่แหละครับ มันเป็นของโลกใบนี้นะครับ เราเสียชีวิตไป จิตเราก็ต้องปล่อยวางนะครับ พยายามไม่ยึดติดนะครับ ไม่ยึดติดกับจิต แล้วก็เราจะไม่ยึดอยู่ในวัฏสงสารนะครับ ก็คือการเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละนะครับ ที่ป้องคิดว่ามันเป็นทุกข์ที่สุด ถ้าชาติหน้าเกิดมาอีกรอบนึง ก็ต้องทนทุกข์ เราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเป็นคนอีกด้วยไหมนะครับ อ่ะ อันนี้แหละอาจจะยิ่งทุกข์ โอ้ คิดไปไกลถึงชาติหน้าแล้วใช่ไหมครับ อ่ะ ก็อยู่กับปัจจุบันนี้แหละนะครับ ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าเราก็เป้าหมายของเราอะเนาะในการปฏิบัติก็คือเข้าสู่มรรคผลนิพพานนะครับ ก็คือไม่อยากเข้ามาเกิดในวัฏสงสารแล้ว แต่ว่าก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับ อย่างที่บอกอย่ากดดันตัวเองนะครับ ก็พลังงานต่างๆเนี่ยนะครับ เวลาเราเสียชีวิตไปแล้ว อ่า มันก็จะมีวิญญาณที่แยกออกจากกายได้นะครับ ถ้าจะพูดเรื่องนี้ให้ได้เข้าใจก็อาจจะต้องเปิดไปอีกเซสชันหนึ่ง ซึ่งมันยาวนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัดจบข้อแปดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ข้อเก้านะครับ ก็เป็น อ่า นิมิตต่างๆนะครับ ที่ได้จากการปฏิบัติหรือความ ความคิดต่างๆเนี่ย บางทีมันเป็นสิ่งที่กิเลสมันพยายามหลอกเรานะครับ มันเป็นสิ่งที่ไร้สาระนะครับ เราไม่ควรจะให้ค่าต่างๆมากนะครับ ตัวตนของเราที่มันใหญ่เหลือเกิน มีอีโก้มาก ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไร้สาระนะครับ เราก็ต้องค่อยๆปล่อยวางนะครับ กายก็ไม่ใช่ของเรานะครับ อารมณ์รักโลภโกรธหลง อ่า มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดีนะครับ ดังนั้นวางให้ได้ก่อนที่จะเสียชีวิตก่อนที่จะ อ่า หมดอายุไขตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะไม่ยึดติดกับอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ อ่า ก่อนที่จะเสียชีวิตไปถ้าเกิดเราวางได้เนี่ย มันก็จะมีความสุข ถูกต้องไหมครับ รู้ รู้ความทุกข์ รู้อารมณ์นะครับ อ่า หยุดความคิดให้ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ยึดติดกับอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ชีวิตนี้ก็จะมีความสุข ค่อยๆปล่อยวางได้ทีละอย่างทีละอย่างนะครับ อย่างสมดุล แล้วก็สามารถที่จะรักษา balance อยู่ในโลกนี้ให้ได้ มีทั้ง โลกุตโลกุตยธรรม หรือว่าโลกิยธรรมนะครับ ก็มีความรู้ทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม รักษาตัวเองให้สมดุลนะครับ แล้วก็จะค้นพบความสุขที่แท้จริงจากธรรมชาติที่โลกใบนี้มีอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ แต่พระพุทธเจ้าเป็นคนค้นพบแล้วก็มาบอกแนวทางให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ป้องก็รู้สึกอิ่มใจอิ่มบุญมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยได้ มีความคิดอะไรที่ดีๆ มีไอเดียที่ดีๆ แล้วก็นำหลักตรงนี้ไปใช้ในการปฏิบัตินะครับ ก็ขอให้ช่วยแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ให้ เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ให้ป้องนะครับ ให้เพื่อนๆ ให้ ญาติญาตินะครับของตัวเองนะครับ ให้แผ่เมตตาไปให้ไพศาลโดยที่ไม่มีประมาณเลยนะครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้เมื่อหมอนัดนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับรู้คลิปใหม่ๆของป้องนะครับ แล้วก็พยายามที่จะออกบ่อยๆขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ธรรมะสวัสดีครับ บ๊ายบาย